มานะครับ โดน ไปใหม่ไปใหม่มงจ้อยมงจ้อยโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับอืมหลุดครับผม หลุดครับผม โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ อยู่ฝูงครับมงครับมงมงฝ่ามือก็เอาแล้ว เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับกับไมโครจิ๊กกุ้งเต้นนะครับผม ไมโครจิ๊กกุ้งเต้นเบ็ด Nu Jigging Hook นะครับเบอร์สิบสองนะครับ ตอนนี้เก็บผลงานมาเรื่อยๆครับกับฝูงประมงครับ โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับโดนอีกแล้วครับไม้ต่อไม้ครับ ไม้ต่อไม้ระดับน้ำตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับระดับน้ำที่ผมจิกอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหมายปลากองเลยนะครับ ปลดออโต้ไปครับ ไปครับไม้ต่อไม้หรือเปล่านะครับผม อันนี้สองตัวสามตัวนะครับที่ว่าเป็นไม้ต่อไม้นะครับตอนนี้นะครับ ฝูงข้างล่างน่าจะแน่นใช้ได้โดนอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมครับโดนอีกแล้วครับ ความมันบันเทิงอีกแล้วครับ ถึงจะตัวไม่ใหญ่ครับแต่ก็เหมาะกับงานไมโครจิกแน่นอนครับ ฝูงมงครับเรียบร้อยครับมาอีกตัวครับผม บันเทิงกันเลยครับกับไมโครจิกนะครับ นี่ผมใช้เบ็ดคู่นะครับ โอเคครับมงฝ่ามือนะครับไปต่อครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับต่อเนื่องครับตอนนี้ครับ ฝูงเข้าครับ โดนอีกแล้วโอ้โหหลุดครับผม กระแทกไม่อยู่นะครับ ไม้นี้จะอยู่หรือไม่ เรือไหลออกมาแล้วครับ น่าจะพ้นกองหรือเปล่าครับ จะตามมาหรือเปล่านะครับ โดนครับโดนครับมาแล้วครับโดนอีกแล้วนะครับผม โดนอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับต่อเนื่องครับต่อเนื่อง มาแบบต่อเนื่องครับ บันเทิงกันเลยครับเจอฝูงมงครับ ฝูงมงใหญ่ไม่มีก็เก็บมงเล็กไปนะครับมงไซแกงครับ โดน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  รอบนี้โดนหินแล้ว อ๋อหลุดครับ หลุดมาให้ครับโชคดีครับ นะครับ กับปลามงฝูงเมื่อกี้นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากแต่ก็นี่นะครับ ผมจั่วมาได้กองหนึ่งแล้วนะครับ ผม มีทั้งมงหางเหลืองขีบเหลืองนะครับ แล้วก็มงเปียนะครับ กับไอ้มงแก้มบางตัวเล็กนะครับ เปียเล็กนะครับนี่ครับ ใส่กำลังทอดกำลังแกงครับปลาแกงครับนี่ครับผม น่าจะรวมๆสักสิบกว่าตัวถึงยี่สิบตัวนะครับ